ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้คลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ยก็มีคนชอบแล้วคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยทำตอนใหม่ออกมาให้เร็วสำหรับ อี พี หน้า ถ้าอยากจะให้ผมเนี่ย ทำเร็วๆ ก็ขอฝากคนละไลค์คนละคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยนะครับถ้าคนไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย ผมก็จะทำตอนต่อไป ออกมาให้เร็วๆแล้วก็ยาวแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ย งั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า Let's go พี่สาวนี่คือ ไม่มั่นใจอีกแล้วเหรอ พี่ฉินฉิน ผมสัญญา รอบสุดท้ายห้าวันแห่งการเอาชีวิตรอดบนเกาะออฟโรด ผู้เล่นจะต้องทำงานเป็นทีมทีมละสองคน และจะได้อุปกรณ์เอาชีวิตรอดขั้นพื้นฐานทั่วไป บนเกาะที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาแห่งนี้ อาหารน้ำและที่พักพิงล้วนแต่เป็นปัญหา แมลงมีพิษ นกล่าเหยื่อ หนองน้ำ และอันตรายอีกมากมาย สตรีมเมอร์ทุกคนจะต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อทดสอบการเอาชีวิตรอดอันเลวร้ายนี้สำหรับทุกคน รอติดตามชมกันได้เลย ทางเข้า ไม่ว่าจะเห็นรูปร่างของคุณเว่ยกี่ครั้ง มันก็เป็นภัยพิบัติจริงๆ อะไรกันกลัวเหรอ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะ มะไม่เป็นไร เตรียมตัวออกเดินทางได้เลย ระวังตัวด้วยล่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆฉันด้วย ได้ ที่นี่ไม่มีน้ำชักโครกหรือวิตามินบี เลยใช้น้ำมิ้นท์แทน ยุงที่นี่มีพิษร้ายแรงมาก คุณเว่ยสมแล้วที่เป็นอดีตทหารพิเศษ ทักษะการเอาชีวิตรอดนี่เต็มเปี่ยมจริงๆ ไม่ต้องกังวล มีฉันอยู่ทั้งคน ความท้าทายนี้ไม่ใช่เรื่องยาก ยกนิ้วให้เลยครับบอส มีแม่น้ำสายเล็กๆอยู่ข้างหน้า เราไปที่แม่น้ำเพื่อพักผ่อนและหาอาหารกันก่อน ได้เลย ฉันจะไปที่แม่น้ำเพื่อดูว่าฉันจับปลาได้ไหม ในป่าน่าจะมีผลเบอร์รี่ที่กินได้ ถ้าเป็นไปได้ จางห่าวไปเลือกเก็บพวกมันทีสิ รับทราบครับบอส หากมีอันตราย อย่าลืมใช้พลุเอาชีวิตรอด และเครื่องส่งรับวิทยุเพื่อขอความช่วยเหลือ และอย่าฝืนล่ะ โอเค ฉันรู้แล้ว เอาล่ะ ฉันจะไปจับปลาก่อนที่นายจะกลับมา ได้ เหวยหนาน หลังจากเหตุการณ์นี้จบลง เราควรหยุดพักสักหน่อย เหวยหนาน ฉันเจอมาบ้างแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันกินได้ไหม ฉันก็เลยเลือกมาทั้งหมด เยี่ยมเลย ฉันก็ได้บางอย่างมาเหมือนกัน อย่าขยับ ระวัง เหวยหนาน เธอโอเคไหม ฉันถูกกัด แผลต้องรีบรักษา วิธีรักษาฉุกเฉินเมื่อถูกงูกัดก็คือ ถูกงูกัด ห้ามขยับ อดทนไว้นะ เอิม ผู้กำกับ ทีมแพทย์ตัดสินจากคลิปแล้ว ไม่ใช่งูพิษ แต่ยังแนะนำให้ไปช่วยชีวิต แน่นอนว่าเราต้องการความช่วยเหลือ แต่บอกพวกเขาว่า อย่าเคลื่อนไหวเร็วนักล่ะ เข้าใจไหม จางฮาว นายจะทำอะไร อย่าขยับ ฉันจะช่วยดูดพิษออก เพื่อไม่ให้มันแพร่กระจาย ไม่ต้องกังวล ฉันไม่มีความคิดชั่วร้ายแน่นอน ดูด เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่วิธีจัดการกับงูกัด เออเดเดเดี๋ยวก่อน ส่วนนี้ถูกตัดทันที ไม่สามารถออกอากาศได้ คั่นด้วยช่วงพักโฆษณาเลย รอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันจะหาบางอย่างมาพันแผลให้เธอ เดี๋ยวก่อน ใครเป็นคนบอกนายว่านี่คือวิธีรักษางูกัด อย่าว่าแต่งูตัวนี้มีพิษไหม ถ้ามีพิษจริงๆ ก็ดูดมันด้วยปากไม่ได้ นายดูทีวีมากเกินไป ว่าไงนะ งูตัวนั้นไม่มีพิษ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกังวลมากนัก เพียงแค่ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดทีหลัง ไปเที่ยวแม่น้ำเพื่อพักผ่อนกันสักหน่อยเถอะ เอ่อ โอ้ คุณค่อยไปเจอพวกเขาทีหลัง และตรวจสอบอาการบาดเจ็บของพวกเขา หากไม่มีปัญหาใหญ่ๆ ให้กลับมา อย่าไปยุ่งกับความคืบหน้าของเกมมากเกินไป รับทราบค่ะ ฉันก็มาเหมือนกัน เธอเป็นใคร อะ จางเฉียนชิ่น ฉันเอง เธอรู้จักเหรอ ฉันรู้จักเธอ ฉันชื่นชมเธอมานานแล้ว เธอพัฒนาสิทธิบัตรทางการแพทย์ของตัวเอง ในขณะที่ยังเป็นนักศึกษาแพทย์ เธอเป็นอัจฉริยะในสาขาแพทย์ เธอได้รับรางวัลขอบคุณจากอาจารย์และโรงเรียน หากเธอต้องการไปที่ภูเขาเพื่อช่วยเหลือ โปรดพาฉันไปด้วย ไม่ว่าจะในฐานะหมอหรือพี่สาวของจางหาว ฉันต้องไปดูสถานการณ์ของพวกเขาด้วยตนเอง แน่นอน เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณมากับฉัน อยู่ที่ไหนก็พูดเกินจริง เดี๋ยวจะขอจัดการทีหลัง เอาล่ะ ออกเดินทางกันเลย เฮ้ คุณจ้องมองผมทั้งวันเลยนะ นายทำให้ฉันรู้สึกประหม่านิดหน่อย แล้วเราไม่ได้ถ่ายการแข่งขันเหรอ ปิดกล้องจะโอเคเหรอ ฉันเป็นเจ้านาย และถ้าฉันบอกว่าไม่มีปัญหา มันก็จะไม่มีปัญหา อ่ะ โอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ไม่เหมาะที่จะออกอากาศ จู่ๆเธอก็ทำอะไรเนี่ย งูมันมีพิษจริงๆใช่ไหม ปล่อยฉันนะ ให้ตายเถอะ เว่ยหนานแข็งแกร่งเกินไป ฉันต้านทานไม่ได้เลย นายรู้ไหม หมวกถูกตัดออกระหว่างวันเพื่อปิดบาดแผลชั่วคราว ตอนนี้มีเครื่องดูดแล้ว ซึ่งสะดวกมาก น่าแปลกจัง พวกเขาควรอยู่แถวนี้สิ ก่อนหน้านี้สัญญาณวิดีโอถูกตัดไป และเครื่องส่งรับวิทยุก็ไม่ตอบสนอง จะไม่มีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นใช่ไหม ฮาวฮาว ให้ตายเถอะ ฉันคาดกับหัวหน้าแล้ว ใคร พี่สาว นี่ฉันเอง หมินเย่หัวเหรอ ฉันรู้คร่าวๆว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน มีร่องรอยการเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้า เฉียนชิ่น เราไม่ควรไปทางนี้ เรามาดูเส้นทางอื่นกันดีกว่า เอ๊ะ เธอหายไปไหน เธอจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง เพราะว่าฉันได้ติดตามพวกเขา คนเดียวเหรอ ทำไมเด็กคนนี้ถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ ฉันรู้ว่าเธอชอบห่าวฮาว แต่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะออกเดทกับเธอ เธออย่าเสียเวลาเลยดีกว่า เอิม ฉันรู้ ตราบใดที่ฉันสามารถอยู่ข้างๆจางห่าวได้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ตราบใดที่เขามีความสุข ไม่ว่าเขาจะคบกับใคร ฉันก็ยอมรับได้ แต่ว่าหากคนคนนั้นทำให้จางห่าวไม่มีความสุข ฉันจะทุบหัวเธอให้แหลกแน่ๆ เฮ้ย หยุดนะ หายร้อนหรือยังเจ้าลิงน้อย ให้ฉันจัดการเอง อย่าไปไกลกว่านี้เลย นี่มันอาชญากรรมแล้วนะ มันเป็นความผิดของนายทั้งหมด นายเป็นคนพูดก่อน ฮะ ฉันจะไม่ปล่อยนายไปในครั้งนี้ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ